โล เอาแล้วทุกคนวันนี้เราก็จะมีการแข่งขันเจ้าสัตว์ป่าของเราแบ่งออกเป็นสองทีมนะครับ ทีมสีแดงกับสีเขียวนะครับ ก็คือสองฝั่งนี้เราจะมีการแข่งขันกันนะครับ เฮ้เราเริ่มจากนี่เลยเจ้า fish โอ้เราจะปลาแล้วก็ไปอยู่นู่นนะครับ ไปถึงเส้นชัยตรงนู้น เส้นชัยตรงนี้ก็จะมีเอานี่ คราวยืนรออยู่นะครับ แล้วก็ เจ้ามังกรนี่ ยืนรออยู่ โอเค เราเริ่มกันเลยทุกคน เฮ้ย ทดสอบทดสอบ โอเค one two three let's go ไปเลย เฮ้โอ้โห ล้มทั้งคู่เลยนะครับ โอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่นะครับ โอ้ one two three let's go โอ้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 โหไปไม่ถึงนะครับ ถึงหรือเปล่า ไหนดูสิ เฮ้เจ้าปลาโอเค โอ้ฟาวทั้งคู่นะครับ ไม่มีขั้นไหน ไม่มีคู่ไหนชนะ โอ้ โอเค เยี่ยโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกับ เจ้าควายดีกว่าทุกคน โอเคตัวนี้ออกไปข้างสนาม โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ one two three let's go โอเค พร้อมกัน โอ้ว้าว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 สูสีดูดีไปแล้วนะครับ สีควายไอ้ควายสีเขียวชนะไปแล้ว เย้ เฮ้ยตัวนี้เริ่มชนะแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวให้วิ่งกลับอีกรอบนึง อ้าว โอเค โอเค เดี๋ยวเรา one two three let's go ไปเลย เย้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 โอ้โห สีเขียวแซงแล้วนะครับทุกคน รอบที่สองสีเขียวก็ชนะเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห สีนี้คือผู้ชนะนะครับ โอเค นี่คือผู้แพ้ของเรา เฮ้ยเจ้าปลานอนดิ้นอยู่เลย โอเค นี่คือเจ้า คิงคอง เดี๋ยวให้คิงคอง ทดสอบ ไปดูดิ เจ้าคิงคองจะสามารถ เดินไปได้ไหมโอเค ไปเลย let's go ว้าว เฮ้ยไปเลย โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนู้นไม่ไปไหนเลยทุกคนดูดิ เฮ้ย นี่เดี๋ยวมีช้าง เดี๋ยวให้ช้างไปด้วยดีกว่า นี่ elephant ช้างสองตัว พร้อมแล้ว let's go ไปเลย โอเค โอ้โห เจ้าลิงไปถึงนู่นแล้วนะครับ นี่เจ้าช้างสองตัวนี้สูสีดูดีไปเลย โอ้โห ฝั่งนู้นแพ้ ฝั่งนู้นมี นี่ มากันแล้วโอ้โอ้โอ้สูสีกันมา โอ้โหตามตูดกันมาเลยทุกคน ดูนี่สิ โอ้ ไม่กอดโอ้โห สูสีกันเลยทีเดียว โอเคเสมอกันนะครับเข้าพร้อมกันเลย อ่าโอเควันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันหน้า บายบาย